สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวโครงการนะคะ ที่ใกล้กับใจกลางเมืองราชบุรีที่สุดในขณะนี้ค่ะ โดยที่ปากซอยของโครงการนี้จะอยู่ใกล้กับปั๊มพีทีแล้วก็จะมีเซเว่นนะคะ อยู่ที่ปากทาง แล้วก็ใช้เวลานะคะไปโรงพยาบาลราชบุรี สนามกีฬานะคะ หรือโรบินสันราชบุรีเนี่ยเพียงแค่ 2-5 นาทีเท่านั้น โดยจากระยะทางนะคะจะห่างกันประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนชื่อดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดรุณาวิเทศนะคะ หรือโรงเรียนอนุบาลราชบุรีค่ะ โดยโรงเรียนดรุณาวิเทศเนี่ยจะถือว่าใกล้มากค่ะ ข้ามไฟแดงไปก็ถึงแล้ว และในส่วนของของกินนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าจะใกล้กับโรบินสันใช่ไหมคะที่เป็นห้าง แล้วก็จะใกล้นะคะกับตลาดเมืองทองค่ะ ขับไปก็มีทั้งร้านอาหาร เยอะแยะมากมายไปหมดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตลาดนัดทุ่งปอที่แยกดอนแจงที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยค่ะ ใหญ่ไม่แพ้กันเลย บอกได้ว่าเป็นบ้านโครงการนะคะที่ครบครันค่ะ ไปไหนมาไหนสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปสถานที่สำคัญหรือไปหาของกิน โดยโครงการตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 263 ตารางเมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันเลย แล้วบริเวณพื้นที่จอดรถของเราก็จะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นบริเวณห้องรับแขกค่ะ ก็บอกได้เลยว่ากว้างมากนะคะ ตรงนี้ โดยที่บริเวณชั้นล่างนะคะ เราจะปูพื้นด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ 1 ห้องรับแขกค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องครัว รวมทั้งห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณโรงจอดรถของเราเนี่ย ตรงด้านหลังก็จะมีประตูเปิดไปก็เป็นห้องเก็บของเช่นกันค่ะ โดยในห้องครัวของเรานะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวมาพร้อมกับซิงค์สแตนเลสค่ะ ประตูข้างหลังของครัวก็สามารถเปิดออกไปได้เป็นโซนซักล้างนะคะ แล้วพอเปิดออกไปนะคะ ก็จะเห็นว่ารั้วของบ้านเราเนี่ยสูงมากค่ะ เทียบได้ว่าประมาณ 2 เมตรนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีหน้าต่างเปิดออกมาได้ไว้เป็นเสิร์ฟอาหารก็ได้ค่ะ ตรงนี้หรือระบายอากาศก็ได้เช่นกัน และนอกจากตัวบ้านนะคะ จะใช้กระเบื้องแกรนิโต้แล้ว บริเวณพื้นนะคะของด้านบนเราก็จะใช้พื้นไม้ SPC ค่ะ ปูทั้งพื้นด้านบนเลย แล้วด้านบนของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็อีก 3 ห้องน้ำ รวมเป็นตัวบ้านนี้นะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 2 ห้องเก็บของใต้บันได และสามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ และเมื่อขึ้นมาที่บริเวณชั้น 2 แล้วนะคะ ก็จะมีโถงว่างอยู่ตรงกลาง สามารถกั้นเป็นห้องเพิ่มเลยนะคะ ออกแบบได้ตามใจตามสไตล์ของแต่ละคนเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บของ ห้องทำงาน หรือว่าห้องพระ หรือจะเป็นห้องแต่งตัวก็ได้เช่นกันค่ะ โดยชั้นบนนี้นะคะจะมีห้องนอนที่เป็นห้อง master room ทั้งหมด 2 ห้องค่ะ คือจะเป็นห้อง master room เล็ก แล้วก็ห้อง master room ใหญ่ โดยห้อง master room ใหญ่นี้นะคะ เข้าไปแล้วค่ะ ก็จะเจอกับระเบียง ซึ่งระเบียงตรงนี้จะมีทั้งหมด 2 ฟากนะคะ เป็นระเบียงใหญ่กับระเบียงเล็กค่ะ อาจจะออกไปสูดอากาศข้างนอก เวลาเบื่อๆอยู่ในห้องก็ได้นะคะ ตรงนี้ โดยห้องน้ำของเรานะคะ แต่ละห้องเนี่ยสุขภัณฑ์เราเลือกใช้แบรนด์คุณภาพอย่าง American Standard ค่ะ บอกได้เลยว่าหลังเนี่ยใช้แต่วัสดุอย่างดีเลย และนอกจากนี้นะคะก็ยังใช้อิฐมอญแดงทั้งหลัง หลังคากับโครงหลังคานะคะ ก็ใช้ของมาตรฐานจาก SCG ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นบ้านโครงการที่ใช้วัสดุดีทั้งหลัง และนอกจากนี้ก็ยังพิกัดและทำเลดีมาก ใกล้ตัวเมืองค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก ออกปากซอยมาเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะออกไปบายพาสได้เช่นกันนะคะ โดยเส้นบายพาสของเราเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็จะตรงไปเพชรบุรี เลี้ยวขวาก็จะไปกรุงเทพค่ะเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมาก หรือขับตรงไปก็จะเป็นตัวเมืองของราชบุรีค่ะ โดยโครงการของเรานะคะจะมีเนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 79 ถึง 150 ตารางวา ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 5.99 ล้านบาทนะคะ แต่จะมีราคาพิเศษอยู่ 1 หลังค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 200 ตารางเมตร ส่วนตัวบ้านนะคะจะเนื้อที่อยู่ที่ 53 ตารางวาค่ะ ราคาพิเศษสุดๆ คือ 4,890,000 บาท ย้ำว่าหลังเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนถนนของโครงการนะคะ เราจะมีการวางระบบท่อระบายน้ำ แล้วก็ถนนเนี่ยกว้างถึง 9 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีการเก็บค่าส่วนกลางด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจ มีเวลาว่างลองนัดชมบ้านกันได้นะคะ พอระหว่างในคลิปกับของจริงที่เราเห็นยังไงก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ หากสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ